แสงสว่างกระจ่างจันทร์เริ่มแล้ว และนี่คือแสงสีที่สวยสดใสในค่ำคืนคริสต์มาสที่จันทบุรีครับ ที่มาพร้อมมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ของกินจุใจตลอดเส้นทางเลย และมาชม ทรี ดี Mapping สุดอลังการที่อาสนวิหาร
Miracle Light of the Nativity มหัศจรรย์แห่งแสงสว่างกระจ่างจันทร์
เล่าเรื่องผ่านแสงสีเสียง พร้อมกิจกรรมสำคัญและการแสดงต่างๆ และนี่ก็คือตารางโชว์ไฮไลท์พิเศษครับ
แสงไฟโอบกอดเมืองนี้ด้วยรอยยิ้มมากมาย Miracle Light
แล้วที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะ ก็คือของกินถิ่นจันทร์ครับ ที่มากันหลากหลายเมนูเลย หรือจะเป็นร้านฮิตๆก็มากันเพียบเลย
มันเมี่ยงค่ะ
มีกระวาน มีน้ำพริกเผา มีถั่วค่ะ
งานมีวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด ที่อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลจันทบุรีครับ คริสต์มาสปีนี้มาเติมเต็มหัวใจด้วยแสงสว่างแห่งความศรัทธา จันทบุรีคิดถึงคุณ มาเที่ยวกันครับ